สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูสุภาวดี ในรายวิชาภาษาพาเพลินหรือภาษาไทยเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องคำคล้องจอง 3 พยางค์ค่ะ นักเรียนเคยได้เรียนคำคล้องจอง 1 พยางค์และ 2 พยางค์ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำคล้องจอง 3 พยางค์ก่อนอื่นเราทบทวนความหมายของคำคล้องจองกันก่อนค่ะ คำคล้องจองหมายถึงคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน สระอย่างเช่น มาดูด้านนี้เลยค่ะ สระอิเห็นไหมคะคำว่ากิน แล้วก็คำว่าดิน แล้วก็คำว่าบินจะมีเสียงสระสัมผัสกัน แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกัน มาตราตัวสะกดอยู่ในแม่อะไรคะ แม่กล กิน ดิน บิน นี่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดู ต่อไปเป็นคำคล้องจอง3พยางค์วันนี้ที่เราจะเรียน ครูมีทั้งแผนผังคำคล้องจอง3พยางค์ให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างที่1กลุ่มคำที่1พยางค์สุดท้าย พยางค์สุดท้าย จะคล้องจองกับ กลุ่มคำที่2พยางค์ที่1พยางค์ที่3ของกลุ่มคำที่2จะคล้องจองกับ พยางค์ที่1ของกลุ่มคำที่3แบบนี้นะคะ คำคล้องจอง3พยางค์ก็คือคำที่มีกลุ่มคำเท่าไหร่คะ3พยางค์นั่นเองมีตั้งแต่2พยางค์ขึ้นไปมาดูนะคะอ่านไปพร้อมๆกับคุณครู ตั้งใจเรียนเพียรศึกษา หาความรู้คำว่าเรียนกับเพียร คล้องจองกันเพราะมีอะไรที่เหมือนกันคะ สระค่ะต่อไปคำว่าสา กับหา อะไรสัมผัสกันคะสระอาสัมผัสกันต่อไปตัวอย่างที่2ค่ะ พยางค์ที่3ของกลุ่มคำที่1สัมผัสกับพยางค์ที่2ของกลุ่มคำที่ สอง พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำที่สองสัมผัสกับ พยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่สาม มาอ่านไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะเราทุกคนฝึกฝนงานประสานใจ คำไหนคล้องจองกันคะคำว่าคนกับคำว่าฝนเห็นไหมคะอยู่ในอะไรเดียวกัน มาตราตัวสะกดเดียวกันมาตราตัวสะกดอะไรคะ เก่งมากแม่กลนั่นเองต่อไปคำว่า งานกับคำว่าอะไรคะคำว่าสาร สัมผัสทั้งสระและมาตราเลยนะคะโอเค ต่อไปตัวอย่างที่3พยางค์ที่3ของกลุ่มคำที่1สัมผัสกับพยางค์สุดท้ายของ กลุ่มคำที่2พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำที่2สัมผัสกับหรือคล้องจองกับกลุ่มคำที่3พยางค์ตัวสุดท้ายของกลุ่มคำที่3นะคะ ไปพร้อมๆกันกับครูค่ะ รักแผ่นดิน ไม่โกงกินเก็บทรัพย์สินคำว่าดินกับกินสัมผัสกันคล้องจองกันทั้งสระและ มาตราตัวสะกดค่ะต่อไปคำว่ากินกับคำว่า ศิลป์สัมผัสกันทั้งสระและ มาตราตัวสะกดค่ะ แล้วถ้ามีวรรณยุกต์ล่ะคะต้องมีวรรณยุกต์ จำเป็นต้องมีวรรณยุกต์ที่เหมือนกันไหมคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีวรรณยุกต์ที่เหมือนกันวรรณยุกต์คืออะไรก็คือ สามัญเอกโทตรีจัตวาอันนี้นักเรียนไม่ลืมนะคะ วันนี้นะคะครูยกตัวอย่างไปให้นักเรียนดูแล้ว3ตัวอย่างต่อไป เป็นแบบฝึกหัดครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำ5ข้อเขียนลงสมุดภาษาไทยนะคะคำสั่งให้นักเรียนเขียนคำคล้องจอง3พยางค์เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันในข้อที่1ข้อที่1ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง ครูจะเขียนว่า เหลือง อาราม ตัวไหนสัมผัสกันคะคำว่า เรืองใช่ไหมคะสัมผัสกับคำว่า เหลืองต่อไป งามสดใส ตัวไหนสัมผัสกันคะหรือคล้องจองกันคะคำว่า รามกับ งาม ส่วนข้อ 2 3 4 และ 5 ให้นักเรียนนะคะทำเอง วันนี้นักเรียนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับคำคล้องจอง3พยางค์ไปแล้ว สุดท้ายนี้ครูขอฝากนะคะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียน จะได้อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ